ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็น ชุดสาธิตการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่ามอเตอร์รีลักแตนซ์ ชุดสาธิตนี้นะครับก็ประกอบด้วย2ส่วนนะครับส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะมีแม่เหล็กถาวรนะครับยึดติดอยู่กับ แกนอลูมิเนียมนะครับและแกนอลูมิเนียมนี้ก็จะต่อแกนหมุนและมีมือจับสำหรับหมุนนะครับเมื่อ ผมหมุน มือนี้นะครับมือจับด้านนี้ก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กหมุนขึ้น ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็น แกนเหล็กนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นแผ่นเหล็กนะครับหนาประมาณ5มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ตัดเป็นทางยาวนะฮะมีความยาวเสมอกับขั้วแม่เหล็กนะครับโดยในลักษณะนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กนะครับจากขั้วเหนือวิ่งผ่าน แกนเหล็กนะครับ มายังขั้วใต้ ผมจะสาธิตการทำงาน ของมอเตอร์รีลักแตนซ์ นี้ให้ดูนะครับแล้ว ขอให้ท่านสังเกตนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นพฤติกรรมนะครับของการทำงานของมอเตอร์ชนิดนี้ นะครับ ในตอนแรกนะครับต่างคนก็ต่างอาจจะอยู่ในตำแหน่งใดๆก็ได้นะครับ จากนั้นผมก็ ต่างคนก็ต่างอยู่กับที่นะครับและผมก็จะหมุนสนามแม่เหล็กอันนี้อย่างรวดเร็ว ครับอีกทีนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะค่อยๆหมุนแกนสนามแม่เหล็กหมุนนี้นะครับช้าลงนะครับจนกระทั่งเกิดการล็อกเข้า นะครับจากนั้นจึงค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้น ครับ ถ้าเราสังเกตการทำงานของมันนะครับลองดูอีกทีนะครับครั้งแรกนั้นเนี่ยเมื่อ ทั้งสององค์ประกอบนี้นะครับอยู่นิ่ง และผมหมุนสนามแม่เหล็กอย่างรวดเร็วนะครับจะเห็นว่าในตอนแรกนั้นมันจะไม่ทำงานนะฮะแต่ต่อมาเนี่ยมันจะพยายามวิ่งตามมานะครับอย่างช้าๆนะครับ นะฮะ อันที่สองนะครับ เมื่อผมค่อยๆหมุนอย่างช้าๆจนกระทั่งเกิดการล็อกระหว่างตัว แม่เหล็กกับแกนเหล็กแล้วค่อยๆเพิ่มความเร็ว องค์ประกอบทั้งสอง ก็จะวิ่งไปด้วยกัน นะครับด้วยความเร็วเท่ากัน นะฮะก็เหมือนลักษณะของแม่เหล็กดูดกับเหล็กนะครับแล้วก็จะวิ่งไปด้วยความเร็วเท่ากัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมเร่งความเร็วขึ้นนะครับเราก็จะพบว่าความเร็วก็จะไม่เท่ากันอีก นะครับก็จะมีการ หลุดนะครับระหว่างหรือความเร็วก็จะแตกต่างกันระหว่างสองส่วนนี้ เอาละครับ เราก็สามารถจะเปรียบเทียบกับการทำงานของมอเตอร์ชนิดนี้นะครับกับมอเตอร์2แบบ นะครับที่เรากล่าวถึงไปแล้วได้ เราเริ่มต้นจากเปรียบเทียบมอเตอร์ชนิดนี้กับมอเตอร์ซิงโครนัสนะครับจะเห็นได้ว่าการทำงานเบื้องต้นเหมือนกันนะครับในขณะที่ ตัวหนึ่งหยุดนิ่งนะครับสนามแม่เหล็กหมุนหมุนอย่างรวดเร็วนี้เนี่ยมันจะไม่ทำงาน แต่ นะครับถ้าเราให้ มัน ตัวสนามแม่เหล็กหมุนนะครับหมุนอย่างช้าๆจนเกิดการล็อก เข้ากันนะครับระหว่างสองส่วนและเพิ่มความเร็วขึ้น นะครับก็จะสามารถวิ่งไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้น คุณลักษณะอันนี้นะครับจะมีความใกล้เคียงกับ คุณลักษณะของมอเตอร์ซิงโครนัส อย่างไรก็ตามนะครับ จะมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็น ว่าเมื่อเราหมุนอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับ ตัวส่วนที่2เนี่ยจะพยายามตามมาด้วยเห็นไหมครับ นะครับ หรือเมื่อล็อกแล้วนะครับแล้วเรา เร่งความเร็วขึ้นไปอีก นะครับ เมื่อความเร็วมันสูงขึ้นมากๆนะฮะ ก็จะทำให้เกิดความเร็วที่ไม่เท่ากันอีก นะครับ คุณลักษณะส่วนที่2นี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็จะเห็นได้ว่าจะคล้ายกับคุณลักษณะของมอเตอร์เหนี่ยวนำนะครับ ที่ สามารถที่จะเริ่มทำงานได้นะครับในขณะที่ องค์ประกอบหนึ่งหยุดนิ่งโดยลักษณะของการกระแสเหนี่ยวนำนะครับเพราะฉะนั้นมอเตอร์ reluctance นี้จึงมีคุณสมบัติของมอเตอร์2ส่วนผสมกันอยู่นะฮะ เพราะว่าจะเกิดการเหนี่ยวนำในแกนเหล็กนะครับเช่นเดียวกับมอเตอร์เหนี่ยวนำสามารถทำให้มันค่อยๆเริ่มทำงานไปได้แต่จะมีความเร็วไม่เท่ากันแต่เมื่อไรก็ตามนะครับที่แรงของสนามแม่เหล็กที่ดูดเหล็กเนี่ยมีมากกว่านะครับมันก็ทำให้มอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมีความเร็วเท่ากับสนามแม่เหล็กซึ่งเป็นคุณสมบัติของมอเตอร์ซิงโครนัสครับ